การดำเนินการทางเซตเรื่องต่อมาคือเรื่อง อินเตอร์เซกชัน การที่เซต A intersection กับเซต B เราจะได้เซตที่ประกอบด้วยสมาชิกซึ่งเป็นสมาชิกทั้งของเซต A และก็เซต B ด้วย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะมองสมาชิกตัวที่มันซ้ำกันทั้งในเซต A และก็เซต B สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือตัว U คว่ำแบบนี้ มาเริ่มที่ตัวอย่างแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เซต A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม เซต B เท่ากับเซตของ สอง สาม ห้า เจ็ด และเซต C เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ให้หาเซต A intersection กับเซต B จะได้อะไร มองว่าเซต A กับเซต B ตัวอะไรซ้ำกัน จากที่เห็นก็จะเห็น สอง กับ สาม ที่ซ้ำกันเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้เซตของ สอง สาม นั่นเอง ต่อมาข้อสอง เซต B intersection กับเซต C ก็ต้องดูตัวซ้ำกันของเซต B กับเซต C ซึ่งก็คือเซตของ สอง สาม แล้วก็ เจ็ด ต่อมาเซต A intersection กับเซต C ก็จะได้เซตของตัวอะไรที่ซ้ำกัน ตัว หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ต่อมาเซต A intersection กับเซต A จะได้อะไร จะได้ หนึ่ง สอง สาม เลย เพราะว่าเซต A กับเซต A ยังไงก็ต้องเหมือนกันเนาะ เพราะเป็นตัวเดียวกัน ต่อมาเซต B intersection กับเซต A ตัวที่ซ้ำกัน ก็จะได้เป็นเซตของ สอง สาม ข้อหก เซต B intersection กับเซตว่าง จะได้อะไร อะไรใน B ที่ซ้ำกับเซตว่าง มีไหม ไม่มี เพราะว่าเซตว่างมันไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นจะได้เซตว่างนั่นเอง ข้อหก ทำในวงเล็บก่อน ถูกไหม A intersection กับ B intersection กับ C A intersection กับ B ได้เซตของ สอง สาม แล้วเอามา intersection กับ C C คือ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ซ้ำตัวไหน สอง สาม นั่นเอง ข้อเจ็ด A intersection กับ B intersection C ตรงนี้จะเห็นว่าข้อหกกับข้อเจ็ดมันแค่เปลี่ยนวงเล็บเนาะว่าอยู่หน้าหรืออยู่หลัง เราก็ทำวงเล็บหลังก่อน ก็จะได้ A intersection กับ B intersect C ได้ สอง สาม แล้วก็เจ็ด A คือ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นตัวซ้ำกันก็คือเซตของ สอง สาม ต่อมาเราจะมาแรงเงาส่วนที่แทนเซต A intersection กับเซต B อันแรกคือถ้าเซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ถ้าไม่มีร่วมกันเลย จะมีส่วนที่เหมือนกันไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะเป็นเซตว่าง เพราะว่ามันไม่มีเลย ก็จะไม่สามารถระบายส่วนที่แรงเงาได้ ข้อสอง เขาบอกว่าถ้ามีสมาชิกร่วมกันบางตัว นั่นหมายความว่าจะมีตัวที่เหมือนกันบางตัว ไอ้ตัวที่เหมือนกันก็คือส่วนที่ทับกันตรงนี้ นั่นก็คือการ intersection นั่นเอง ก็ระบายส่วนที่ทับกัน ข้อสาม ถ้าเซต A เท่ากับเซต B มันทับกันหมดเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่ทับกันก็คือเหมือนกันก็คือเอาหมดเลย ข้อสี่ เซต A เป็นสับเซตของเซต B ตรงไหนที่ทับกัน ก็มีแค่ตรงบริเวณข้างใน A ถูกไหม เพราะว่ามันทับอยู่กับ B ข้อต่อมา ถ้า B เป็นสับเซตของเซต A ก็จะต้องได้แค่ B นั่นเอง ต่อมามาดูสมบัติสำคัญของ intersection ข้อแรก ถ้าตัวมันเอง intersection กับตัวมันเอง ก็ต้องได้ตัวมันเอง เพราะว่าตัวมันเองก็ต้องซ้ำกับตัวมันเองถูกไหม ข้อที่สอง เซต A intersection กับเซต B จะได้เท่ากับเซต B intersection กับเซต A นี่คือสมบัติการสลับที่ เพราะฉะนั้นข้อสามคือสมบัติอะไร ก็คือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม ข้อสี่ เซต A intersection กับเซตว่าง ก็ต้องได้เซตว่าง เพราะว่าเซตว่างจะไปซ้ำกับอะไรได้ล่ะ ถูกไหม ข้อที่ห้า เซต A มันอยู่ข้างในเอกภพสัมพัทธ์ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องได้ตัวที่มันเล็กกว่าก็คือเซต A ข้อหก เซต A เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อเซต A intersection กับเซต B จะต้องได้เซต A เพราะว่าเซต A มันเล็กกว่า ต่อมาเซต A intersection กับก้อนของเซต B union กับเซต C เราสามารถกระจายก้อนด้านหน้านี้เข้าไปข้างในได้ แบบนี้ ก็จะได้ A intersection กับเซต B แล้ว union มาอยู่ตรงกลางนี้ เซต A intersection กับเซต C เห็นไหมครูกระจายเข้าไป ทีนี้หลักการเดียวกันก็คือเราจะเอาก้อนที่อยู่ข้างหน้ากระจายเข้าไปข้างใน เพราะฉะนั้นก็จะได้เซต A union กับเซต B intersection กับเซต A union กับเซต C นั่นเอง มาที่ตัวอย่างที่สองเขาให้หาเซต A intersection กับเซต B ข้อแรกได้อะไร ดูตัวที่ซ้ำกัน มีตัวไหนซ้ำกันไหม มี มีก็จะได้เป็นเซตของตัวที่ซ้ำกันคือสองกับสี่ก็จะได้เซตของสองกับสี่นั่นเอง มาที่ข้อสอง ทีนี้เขาให้เซตมาเป็นแบบบอกเงื่อนไขใช่ไหม เราเขียนเป็นแบบแจกแจงก่อน เราจะได้มองได้ง่ายเนาะ เรามาดูว่าเซต A กับเซต B เราได้อะไร เซต A เขาบอกว่า x เป็นสมาชิกของ I I คือจำนวนเต็ม โดยที่ x น้อยกว่าสาม น้อยกว่าสามมีอะไรบ้าง ก็มี สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ไปเรื่อยๆอีกใช่ไหม แล้วเซต B ล่ะ เขาบอกเซต B คือ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดยที่ x มากกว่าลบสาม มากกว่าลบสามมีอะไรบ้าง ก็มีลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็มีอีกไปเรื่อยๆ ทีนี้เซต A กับเซต B มีตัวอะไรที่ซ้ำกัน มีตัวอะไรบ้าง ก็จะมี ตัวของลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว นี่ก็คือคำตอบ ข้อที่สาม อ่ะ มาดูว่าสองอันนี้มีตัวอะไรที่ซ้ำกัน มีไหม มีไหม อ่ะ A มีเซตว่าง B มีไหม ไม่มี A มีหนึ่ง B มีไหม ไม่มี มีแค่เซตของหนึ่ง A มีสอง B มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเซตว่าง เขียนแบบนี้หรือเขียนแบบนี้ก็ได้ มาที่ข้อสอง ทีนี้เขาให้เซตมาเป็นแบบบอกเงื่อนไขใช่ไหม เราเขียนเป็นแบบแจกแจงก่อน เราจะได้มองได้ง่ายเนาะ เรามาดูว่าเซต A กับเซต B เราได้อะไร เซต A เขาบอกว่า x เป็นสมาชิกของ I I คือจำนวนเต็ม โดยที่ x น้อยกว่าสาม น้อยกว่าสามมีอะไรบ้าง ก็มี สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ไปเรื่อยๆอีกใช่ไหม แล้วเซต B ล่ะ เขาบอกเซต B คือ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดยที่ x มากกว่าลบสาม มากกว่าลบสามมีอะไรบ้าง ก็มีลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็มีอีกไปเรื่อยๆ ทีนี้เซต A กับเซต B มีตัวอะไรที่ซ้ำกัน มีตัวอะไรบ้าง ก็จะมี ตัวของลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว นี่ก็คือคำตอบ ข้อที่สาม อ่ะ มาดูว่าสองอันนี้มีตัวอะไรที่ซ้ำกัน มีไหม มีไหม อ่ะ A มีเซตว่าง B มีไหม ไม่มี A มีหนึ่ง B มีไหม ไม่มี มีแค่เซตของหนึ่ง A มีสอง B มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเซตว่าง เขียนแบบนี้หรือเขียนแบบนี้ก็ได้ มาที่ตัวอย่างสุดท้าย เราจะระบายนะ อ่ะ A union กับ B union คืออะไร union คือเอาทั้งหมดทั้ง A แล้วก็ B เนาะ เอามารวมกัน เพราะฉะนั้นนี่เลยเอาหมดเลย ต่อมาข้อสอง A intersection กับ C เอาเฉพาะตัวซ้ำ ตัว A กับตัว C ซ้ำกันตรงไหน ซ้ำกันตรงนี้ถูกไหม มองดีๆนะ ต่อมาข้อที่สาม เขาให้หาเซตของ A union B แล้วก็ intersection กับเซต C A union B คือตรงไหน คือบริเวณตรงนี้ถูกไหม อันนี้คือเหมือนกับข้อแรกเลยเนาะ แต่ว่านี่คือแค่ของในวงเล็บ เราต้องมาดูว่าตัวไหนที่มันไปซ้ำกับเซตของ C ครูขอระบายเป็นสีแดงคือเซตของ C เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันซ้ำกัน ตรงบริเวณสีเขียวที่ครูจะระบายนะ ตรงนี้คือที่มันซ้ำกัน ข้อที่สี่ เขาบอกว่า A union C intersection กับ B intersection กับ C เอาก้อนแรกก่อน ก้อนแรก A union C ก็จะได้เป็นก้อนนี้ ถูกไหม เพราะรวมกันของ A กับ C รวมกัน ต่อมา B intersection กับ C B intersection กับ C เอาตัวที่ B ซ้ำกับ C ก็จะได้เป็นบริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เลยได้เป็นตรงไหนที่ซ้ำ ตรงนี้ เราจะเห็นว่าสีแดงกับสีฟ้าซ้ำกันอยู่ตรงนี้